กราบสวัสดีนะครับผม โย่ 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 กระผมตุ่น เขาค้อนะ โย่ โย่ ช่วงนี้เราก็มาพบกับผลงาน ออกเป็นแนวแดนซ์ๆ กันสักหน่อยนะครับ โย่ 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 พรุ่งนี้ก็มีคณะทัวร์จากอำเภอวิเชียรบุรี จะไปดำปลาด้วยกันนะครับผม ก็กระผมตุ่น เขาค้อ ยินดีต้อนรับนะครับผม สำหรับร่วมทริปในครั้งนี้ โย่ แย่ แย่ ช่วงนี้กำลังแย่ครับผม ไม่มีตังค์ครับผม ไม่มีตังค์ซื้อมีดโกนโกนหนวดครับผม หนวดระยาวนิดนึง ยาว ยาว แย่ แย่